ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่ Geek ครับผมเอกครับ
กี้ครับ ผมพัดครับ
วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง Redmi Airdots 2 ที่คนงงมากว่ามันต่างกัน1กับ
2
S กับ 1S ยังไง <laughs> ก่อนไปเนี่ยฝากไว้หน่อย
Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยแล้วก็ตามโซเชียลด้านล่างด้วยครับ
ครับผม ก็เป็นคู่หู Geek ครับ KUHUGMAK Geek ครับ เรามี Facebook กับ Twitter ก็ฝากตามด้วยครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี
ครับ
Membership ก็ใครอยากสนับสนุนเราโดยตรงลองดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับใน description
ครับ พาทัวร์เลยแล้วกันอันดับแรกผมทัวร์กล่องก่อน
คุณพัด
จะรู้ได้ไงเป็นรุ่น2
ครับผม
สีแดงครับกล่อง แต่ถ้าเป็นรุ่นแรกกับรุ่น
รุ่น
S เนี่ย กล่องจะเป็นสีฟ้า
ชัดเจนนะ
จบ
ถ้าคุณรับมาปุ๊บ ไม่ใช่สีแดงนี่ผิดละ
ผิดแล้ว ดูหน้าตา ถ้าดูเผินๆนี่ดูไม่ออกครับ กล่องเหมือน แทบจะเหมือนกันเลย แต่ไอ้รุ่นตรงเนี้ย ไอ้คำว่า Redmi อ่ะ บางล็อตมันก็จะเป็น
Redmi
โลโก้อะไร
บางล็อตก็จะเป็นหมี อันนี้ให้ดู
คุณอย่ามาสลับนะ ผมงงนะเนี่ย
อันนี้เขียนหมีอย่างเดียว แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งเลย แต่ว่าคือบางล็อตจริงๆก็มีอย่างเดียวก็มี
คือผมก็สับสนเหมือนกันนะ เราไปซื้อร้านที่มันไว้ใจได้ดีกว่า
แต่ที่ชัวร์ที่สุดคือดูตรงตูด ว่า
ทำไมฮะ
แล้วมันจะเขียนว่านี่คือรุ่น2
ใช่ใช่เขียนอยู่
ตรงไหนอะ
เนี่ยตรงนี้เล็กๆ
ครับผม
มันสกรีนอยู่
ดูนั้นคือชัดเจน
<coughs> ครับ กล่องก็เป็นพลาสติกด้านด้านก็ไม่มีอะไร ด้านหน้าก็ไม่มีอะไร
ครับ
ด้านหลังเป็นพอร์ตไมโคร USB ยังคงเป็นไมโคร USB อยู่นะ
คือหน้าตาไม่มีอะไรเปลี่ยนจาก Redmi ธรรมดาและ Redmi S ครับ
เปิดมาก็จะเจอหูฟังก็เหมือนเดิม ก็หยิบออกมาก็ยากๆเหมือนเดิม เนี่ยนะ หูฟังก็เป็นระบบไม่ใช่ระบบสัมผัสอะเป็นระบบกดปุ่ม ก็มี1ปุ่มถ้วนเหมือนเดิม เนี่ยปุ่มใหญ่ๆปุ่มหนึ่งตรงกลาง ทีด้านหลังมาก็จะมีคอนแทคเอาไว้ชาร์จกับตัวกล่องนะครับ
ครับผม
<coughs> ในกล่องก็จะมี เงี่ยงทองแดงขึ้นมาเนี่ย เวลาเราใส่ชาร์จเนี่ย สเปคเป็น Bluetooth 5
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม แล้วก็
ชาร์จครั้งหนึ่ง
ใช้กันหนึ่งเนี่ยอยู่ได้4ชั่วโมงโดยประมาณ แต่เราก็มี test เหมือนกัน แล้วก็ อันเนี้ยบางร้านเขาบอกว่าตัวหูฟังเนี่ยกันน้ำ IPX4 แต่กล่องไม่กันน้ำ แต่เราไปดูใน spec sheet ที่แถมมากับกล่องจริงๆเนี่ย ในใบ
ไม่มีเขียนนะ
คู่มืออะที่เป็นภาษาจีนเนี่ยไม่มีเขียนเรื่องเรทกันน้ำอะไรเลย
เพราะฉะนั้นคือ อย่าไปคิดว่ามันกันน้ำเราเชื่อกล่องดีกว่าเชื่อสเปคในร้าน
เชื่อกล่อง ใช่
ครับอย่าไปจุ่ม
ตีซะว่ามันไม่มีกันน้ำแล้วกัน
แต่ก็ราคานี้ก็อยากจะทำอะไรก็ทำก็ได้ <laughs> มีคนชอบใส่อาบน้ำ
ก็อย่างที่บอกมี แฟนๆช่องเขาบอกว่าเขามาเมนว่าเขาใส่อาบน้ำยังไม่เจ๊งเลย
ครับ
ผมก็ไม่รู้เขาอาบท่าไหนนะอาบน้ำท่าวัดไม่ใช่ ช่างมันเถอะ
เอากระจกที่ไหนส่อง
แสดงว่ายังทันอยู่
<laughs>
ราคาครับ400กว่าๆถึง500ไม่เกินนี้
ครับผม
แล้วแต่ร้านแล้วแต่โปรโมชั่นช่วงอะไรเงี้ยสาธิตการใช้งานครับ
ครับ จัดไป
ยืมมาจากกล่องเข้าโหมด pairing ครับ เมื่อเรา pair แล้วเนี่ยครับ มันเป็นระบบกดปุ่ม
ครับ
กด1ครั้ง play กด1ครั้ง pause ข้างไหนก็ได้
ใจความเหมือนกัน
ซ้ายขวาเหมือนกัน กด2ครั้งเรียก Siri หรือ Google Assistant ขึ้นมาครับ เห็นไหม
ครับ
กด3ครั้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
กดค้าง
กดค้างปิดครับ
เยอะครับ
ค้างนานๆมันจะปิด
สรุปว่าเปลี่ยนเพลงไม่ได้
เป็นเพลงไม่ได้
ไปข้างหน้าข้างหลังไม่ได้
ไม่ได้
volume up down ไม่ได้
ไม่ได้
จบครับได้แค่ play pause กับเรียก assistant ขึ้นมา
เรียกผู้ช่วย อยากให้ทำอะไรเรียกผู้ช่วยทำเอาทั้งหมดเลย
ครับผม
ครับนอกจากนั้นครับ
มันเป็น master slave ที่มันไม่มี master slave แล้วกันเอาใหม่
เออใช่ใช่
เอออ่ะ
หมายความว่ายังไงหมายความว่าสมมติเราฟังเพลงอยู่ได้ยินเพลงเนี่ยสองหูเลยเป็นสเตอริโอเนี่ย
ครับ
เก็บหูใดหูหนึ่งเข้าไปในกล่อง อีกหูหนึ่งก็ยังดังอยู่แล้วหยิบไอ้หูที่เก็บขึ้นไปในกล่องนั้นขึ้นมาเนี่ยพอหยิบขึ้นมาใหม่ปุ๊บ มันก็จุดุ้ง
ก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเป็นสองหูเหมือนเดิม
ก็เชื่อมต่ออัตโนมัติเป็นสองข้างเก็บข้างซ้ายเข้าไปข้างขวาก็ยังไม่ดับ
ครับผม
เหมือนกันอย่างนี้
นั่นค
ไม่มี master มี slave
ือการที่ไม่มี Master Slave ตัว
ซึ่งอย่างเงี้ยดีนะผมชอบ
Redmi Original ไม่เป็นอย่างนี้ คือตัวที่เป็น
อืม
Master คือด้านขวา ถ้าเก็บด้านขวาเข้าไปตัวนึง ดับเลย
ดับทั้งคู่เลย original คือ
อ่ะ
Redmi AirDots 1ใช่ไหม
หนึ่งเดี๋ยวการเปรียบเทียบระหว่าง SV AirDot Original 1 หรือว่า
อืม
S หรือว่า 2 เดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งเพื่อความชัดเจน
อืม ครับ ครับ
คลิปนี้คือเน้นเรื่อง 2 นะครับ พูดถึงการรีวิวแนวเสียงแล้วกันว่าเสียงมันเป็นยังไงมั่งเรื่องสำคัญที่สุดของหูฟัง
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดว่าเราฟังแล้วรู้สึกยังไงคุณไปฟังเองดีกว่าเราใช้หูเทพอัดเสียงให้คุณฟังบอกทุกคลิปก็คือว่ามันจะไม่เหมือนกับเสียงที่คุณได้ฟังจากหูของมันตรงๆหรอกแต่ว่ามันเป็น relative
ครับ
ก็คือเราใช้หูเทพในการอัดเสียงอุปกรณ์เดียวกันเข้า YouTube Compress แบบเดียวกันเวลาคุณฟังเนี่ย
อืม
กรุณาใช้หูฟังแบบเดียวกันของคุณนะในการฟังคลิปเราทุกๆคลิป
ครับ
ถ้าคุณฟังคลิปอื่นของเรายกตัวอย่างตัว Redmi Original
อืม
S อะไรเงี้ย
อืม
ก็สามารถไปเทียบกันได้ว่าตัวเนี้ย
เสียงมันต่างกันยังไง
กับตัว ใช่ตัวเนี้ยกับเสียงตัวเก่าเนี่ยต่างกันยังไง
อืม ครับ
สิ่งที่มันเปลี่ยนไปในการอัดเสียงของเราก็คือแค่ตัวที่เรารีวิวเท่านั้น นะครับโอเคไปฟังเสียงกันเลย
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do, really for the us two, and I miss you, baby.
ไปฟังมาแล้วเนี่ย
อืม
มาฟังความรู้สึกเราบ้างหลังจากที่เราฟัง
ครับ
คือเอาง่ายๆเสียงเหมือนตัว Redmi AirDots ทั้ง Original และทั้ง 1S เหมือนเดิมเลย แต่เบสน้อยลง Original หมายถึงยังไง คือตัว Redmi AirDots เนี่ยคือเสียงแหลมออก เสียงกลางออก แล้วก็เสียงเบสออกค่อนข้างจะครบ
ครับ ครับ
stage กว้าง แต่ตัวเนี้ยเบสจะน้อยกว่า Original และตัว 1S ซึ่งตอนแรกผมไม่เชื่อ คุณพัดเป็นคนบอกผม
ใช่
ผมก็ไม่เชื่อ ก็ไปลองเอาก็ไปลองเออว่ะมันน้อยลงจริง
เออ ครับ
ก็แบบก็พยายามไปหาคำตอบว่าทำไมอะอะไรเงี้ยคือมันเปลี่ยน
เออ
driver หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมาหาคำตอบโดยการที่ถอดจุกออกมาแล้วจับจับดูเอ๊ะ
อืม
อันไหนคืออันไหนครับงงไหมครับ
ไม่งง
อันไหนคืออันไหนครับ
เพราะผมรู้
อ๋อ
ฝั่งเนี้ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยคือ airdots 2
ครับ
ที่เราตัวที่เรารีวิวตอนเนี้ยอันนี้คือ airdots 1 ใช่ไหม
Original
อืม
คือจับดูอ่ะหู
คือจุกมันทำไม
จุกแข็งว่ะ
อันไหนแข็งครับ
อันนี้แข็งครับตัวหนึ่งเนี่ยแข็ง
ตัวหนึ่งแข็งใช่ไหมครับ
ตัวสองเนี่ยนุ่มว่ะ
เออบางๆเบาๆอะไรเงี้ย
ผมเลยคิดว่าเป็นสาเหตุนี้ประมาณนั้น
เมื่อกี้ก่อนจะมาอัดผมก็ลองแล้ว
ใช่
เอาจุกของหนึ่งมาใส่สองแล้วฟังเออเหมือนเบสจะเยอะขึ้น
ของผมก็ลองแล้วเป็นอย่างนั้นแต่คุณทัศน์ตอนลองจริงคุณพัฒน์คุณบอกมันก็ไม่น่าจะใช่100%อะไรเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นแบบ driver เปลี่ยนไปด้วยมั้ง
แต่โดยรวมเสียงมันก็คล้ายๆกันมากอะครับ
ครับ
เพียงแต่เบสมันน้อยกว่านิดนึงแค่นั้นแหละ
อืม
ในความรู้สึกผมอะ
เสียงของคุณพัฒน์เป็นไงบ้าง ก็ประมาณนี้แหละ
เหมือนที่คุณพูดเลยอะ
จบ
มันก็ตระกูลเดียวกันเนี่ย
ครับผม
ทีนี้เรามาดูกราฟดีกว่า
นอกจากนั้นเราใช้หูเทพเนี่ยในการอัดกราฟคุณพัฒน์อธิบายหน่อยครับ
อืม กราฟนี่ผมเทียบ3เส้นให้ดูเลยนะสีแดงเนี่ยแดงหรือน้ำตาลก็ไม่รู้เนี่ย
น้ำตาลครับ
น้ำตาลครับคือ airdots 1 สีน้ำเงินเนี่ยคือ airdots S
อืม
สีชมพูเนี่ยคือ airdots 2 ที่เรารีวิวอยู่ตอนนี้ก็สังเกตว่าเบสมันลดลง
airdots 2 ครับ อย่างที่เราพูดจริงๆ
แต่มันผมว่ากราฟนี้อาจจะดูลดลงเยอะไปหน่อยนะ
อืม
จริงๆมันควรนั้นจะอยู่ประมาณนี้ป่ะคือผมไม่รู้ว่าความบางของจุกที่เราพูดเมื่อกี้
อืม
ที่ว่าจุกมันบางลงบางลงเนี่ย
อืม
การที่เราใส่ในหูคนกับใส่ในหูเทพเนี่ยใส่ในหูเทพมันอาจจะทำให้เกิดผลที่มัน ต่างกันไปเยอะกว่าหูคนก็ได้นะ
อืม
ในความรู้สึกผมนะผมว่ามันไม่น่าจะเบสเยอะกว่าหายไปเยอะขนาดเนี้ย
เป็นไปได้ผม เป็นไปได้แต่คืออย่างน้อยมันอยู่ในทิศทางเดียวกันก็คือเสียงมันลดลงกว่าตัว
อืม ใช่
original
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนอย่างอื่นเนี่ยแทบจะคล้ายๆกันเลยแต่ตอนนี้เหมือน
คล้ายๆกันตรงกลางเหมือน
ช่วงกลางมันบูดขึ้นมานิดนึงนะ
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกอาจจะเป็นเพราะการใส่ก็ได้
แต่ฟังไม่ต่าง ครับพูดถึงประสบการณ์ใช้งานมั่ง
ครับ
คุณพัฒน์จะไป
ก็
ใช้งานเป็นไงบ้าง
ปกติครับ
ปกติยังไงครับ
ก็เหมือน airdots ธรรมดาครับ
เหมือน Redmi airdots ธรรมดา
ใช่
คุณภาพ พลาสติก
พลาสติกสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยก็ นั่นแหละครับสัมผัส
หยิบยากใช่ไหมคุณชอบบ่นนะผม
หยิบยากใช่ใช่ยังคงหยิบยากเหมือนเดิมเนี่ยเวลาเอาออกเนี่ย ผมต้องทำเงี้ย แล้วก็งงไม่รู้ไหนขวาไหนซ้ายเป็นอย่างเงี้ยประจำ
<laughs> แต่ผมบอกคุณหลายรอบแล้วคือปกติเขาดีไซน์มาใช้นิ้วเดียวหยิบ
ผมทำแล้วมันก็ไม่
ไม่อินเหรอ
มันบางทีมันแรงไปอ่ะแล้วมันก็หลุด
เนี่ยคุณใช้เดียวหยิบ ได้แล้วต้องเขี่ยมันขึ้นมาก่อนใช้นิ้วนึง
ไม่รู้อ่ะ นิ้วผมกับนิ้วคุณอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
งัดมันขึ้นมาก่อน สำหรับผมเนี่ยใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยอะไรใหญ่วะ
ปัญหาใหญ่มากคือผมใช้ไปปุ๊บหูขวาดับผมก็นึกว่าให้แบตหมดปะวะ
คือ ครับ
ก็พยายามเปิดไม่ได้แล้วก็ใส่เข้าไปในเคส
ใส่กล่องเคส
ชาร์จสักพักเปิดมา ก็ไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้นไม่ติดอะไรเลย
หมายถึงไฟที่หูฟังเนี่ยปกติใส่มาในเคสเนี่ยก็ต้องมีไฟสว่างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
คุณใส่เข้าไปไฟข้างนี้ก็ไม่ติด
ไม่ติดเลย
ข้างขวาไม่ติด
หลังจากนั้นก็อ่ะ reset ดูเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
reset reset ปุ๊บก็ยังไม่ติด
ครับ
สรุปแล้วตายไปเลยครับโอ้โห
เจ๊งครับ
ตายแบบตายต่อหน้าต่อตา
อืม
คือผมกำลังแบบรีวิวดู YouTube อยู่จะเปลี่ยนไปดู
อืม
Netflix ปุ๊บเสียงหายฟุบ
อืม ไม่ได้ทำหล่นไม่ได้กระแทกไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย ต่อหน้าต่อตา
อยู่ดีๆเลยดับดื้อๆดื้อๆเลย
ใช่ก็คือนี่คือปัญหาที่เจอ
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่ามีปัญหา reliability หรือเปล่าแต่ว่าก็คือร้านที่เราซื้อมาเขาก็ยินดีที่ให้เราเปลี่ยนให้
อืม ยินดีเปลี่ยนให้ใช่ก็ได้ไปเปลี่ยนมาแล้ว
ก็ประมาณ
เปลี่ยนข้างเดียวนะเขาเสียข้างขวาเขาเปลี่ยนข้างขวาให้ข้างเดียว
ไม่ขนาดนั้นจริงเหรอ
จริงๆเขาบอกผมอย่างนี้จริงๆ
แล้วคุณเขาเปลี่ยนให้คุณครั้งเดียวเหรอ
ใช่ จริงครับเขาบอกผมแบบเนี้ย
แล้วตกลงเขาเปลี่ยน
ใช่เขาเปลี่ยนข้างเดียวจริงๆเพราะว่า กล่องที่เอากลับมาก็กล่องเดิมแกะแล้วเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
จริง
โอเค
อืม policy เดียวกับ Apple AirPods ผมก็พังข้างขวา
อ่า อ่าฮะ
ไปที่ Apple นี่เล่า ข้ามเรื่องนิดนึงอะนะ
อ่า
Apple ที่เปิดใหม่ที่ไหนไอ้เซ็นทรัลเวิลด์อะ
อ่าก็เปลี่ยนให้ครั้งเดียวโอเคครับหลังจากนั้นเรื่อง
เขาก็เปลี่ยนข้างเดียว
latency ความ delay
ครับ
ตัวเนี้ยคือมันเป็นรุ่น 2
อืม
ไม่ได้มี S เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไม่ได้มี
ครับ
game mode อะไร latency เนี่ย
จ้ะ
ช้าไหมเราไปวัดมา
ครับ
ก็ตัวเนี้ยผมไปวัดมาด้วย Android นะได้ค่า 443 millisecond
ครับ
ซึ่งสำหรับผม
เยอะนะ
เยอะกว่า Redmi AirDots 1 อีกนะไม่ใช่ตัว S นะ แรกอะตัวแรกที่ผมวัดได้คือ
<laughs>
369 millisecond นั่นแหละก็คือเยอะอะ
เกือบร้อยเลยนะ เยอะกว่าเกือบร้อยเลยนะ
ครับประมาณนั้น
อืม
ผมไปดู Netflix ไม่ delay ดู YouTube เนี่ย delay ชัดเจน
อืม
ดูไปเล่น PUBG ก็ delay ชัดเจน
ครับ
ครับสำหรับผม Android เป็นแบบนี้คุณพัด
iOS ทดสอบได้376
อืม
millisecond ก็ถือว่าเยอะดู Netflix เอ้ยดู YouTube delay ชัดเจน
อืม
เล่นเกม PUBG
อืม
ผมว่าตอนที่ผมทดสอบแบบถ้าจับผิดมัน delay แหละ
อืม
แต่ตอนไปเล่นมันดันรู้สึกเล่นได้ซะงั้น
ทำไมวะ
ผมก็งงเหมือนกัน
คุณเล่นเวลาแบบเล่นแบบไม่ได้สนใจ
คือบางทีเขารู้สึกคนเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็การทดสอบการต่อแต่ละครั้งอย่างที่เราเคยพูดอ่ะ มันจะมี vary
ของ latency อยู่แต่จริงไม่เยอะนะ
ของ latency อยู่ อืม
ประมาณ 50 millisecond บวกลบเสียงไมค์เนี่ย
ครับ
ตัว original เป็นไงตัวนี้ก็เป็นอย่างนั้นคือเสียงไมค์เนี่ยคือการตัดเสียง
รบกวน
รบกวนไม่ได้ดีเสียงไมค์เองเนี่ย
อืม
ก็จะมีอ่ะคุณพัดเล่าดีกว่า
ก็ทดสอบกันเมื่อวานใช่ไหมที่คุณโทรหาผมอะ
ครับ
อยู่ในคอนโดคุณอะ
ครับ
ตอนห้องเงียบๆเอาห้องเงียบๆมันก็ต้องชัดทุกยี่ห้ออยู่แล้วแหละ
อืม
พอเปิดหน้าต่างปุ๊บเอาละแต่มันก็ไม่ถึงกับได้ยินเสียงรบกวนเป็นเข้ามาหรอกแต่เสียงคุณเองเนี่ยเปลี่ยนไปเลยจากที่ได้ยินชัดๆเนี่ยเริ่มรู้สึกแบบไม่ชัดอะ
อืม
แต่ก็ยังพอจับใจความคุยรู้เรื่องอะนะนี่แค่เปิดหน้าต่างคอนโดนะแต่พอคุณเดินลงไปข้างล่าง
อืม อืม
กลางแจ้งคุณเนี่ยเริ่มแล้วแบบ
แต่คือเสียงน้อยมันคุณพัดบอกว่าเสียงน้อยมันไม่ได้เข้ามาเยอะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเหมือนเสียงน้อยอ่ะมันเขาเรียก over compensate อ่ะคือไปตัดเสียงที่เราพูด
อืม อืม
เสียงที่ผมพูดก็เลยแบบเป็นคำไม่ชัด
ใช่
ใช่ไหมคุณพัดบอกแบบนั้น
คือได้ยินเสียงแต่มันเหมือนกับคำสะกดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราสื่อสารไม่ชัดเจนอะ
ครับ
ทำนองนั้นอะ
จะต่อยกันเมื่อวานเอาไม่ใช่
ฟังผิดฟังถูกเออ พูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
<laughs>
สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Redmi Airdots 2 นะครับ ในที่เงียบครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Redmi Airdots 2 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
การใช้สถานที่ต่างๆเนี่ยคือใส่วิ่งก็ปกตินะตัวนี้เป็น Inear เสียงของตัวredmi airdots เนี่ย Inear ตัวเนี้ยมันจะมีเสียงสะท้อนอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ตัวเนี้ยไม่ค่อยเยอะสำหรับผมผมลองวิ่งแล้วไม่ค่อยเยอะใช้ฟัง
ผมว่าเป็นเพราะอะไรไหม
มันนุ่มใช่ไหมจุกมันนุ่ม
จุก จุกมันนุ่ม คิดว่านะครับเอาต่อต่อครับโทษที
ครับผม ฟังก์ชันอะไรใช้งานได้ปกติ pair กับตัวนาฬิกาผมใช้งานได้ปกติซึ่งก็มีไม่เยอะอยู่แล้วก็แค่
ครับ
play pause <laughs> เรียก assistant ไม่ได้ ใส่นอนคุณพัด
ใช่ไหม ใส่นอนก็ถ้าหมอนแข็งๆเหมือนกัน เหมือน airdots ทุกรุ่นเนี่ย
ครับผม
ถ้าหมอนแข็งๆมันก็จะไปกดปุ่มไง ก็
อ๋อ
ถ้าหมอนนิ่มๆก็ได้
ได้
ได้อยู่เออ
ไม่ทิ่มหู
ไม่ทิ่มไม่ทิ่ม
ครับผมแล้วก็เรื่อง
ครับ
Signal Integrity มั่งคือผมไปใช้ในสถานที่ตางๆมากบอกไว้ก่อนนิดนึงตัว
ครั่บ
Redmi AirDots Original เนี่ยมีปัญหาเรื่องสัญญาณหลุดๆติดๆดับๆมากแบบหลุด2หูอะไรเงี้ยหลุดหูนึงแล้วก็ค่อยแพ้ใหม่เวลาอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆ
ครับ อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราเจอหลังจากที่เรารีวิว
อืม
แล้วจริงๆเราก็โพสใน Twitter ไว้เหมือนกันลักษณะนั้นตัวนี้เนี่ยคือผมก็เลยอยาก
ครับ
test แบบเยอะๆผมใช้เวลา test นานมากหลายๆที่ผมไป ร้านกาแฟหลายๆร้านอยู่นานๆพามันไป2ที่ขึ้นเครื่องบินไปดอนเมือง 2ที่ก็คือไปเชียงใหม่ทีนึงแล้วก็ไปภูเก็ตอีกทีนึง
อืม ครับ
ก็ทั้งสนามบินทั้งบนเครื่องบินผมลองมาไม่มีปัญหาเลย
เหรอ
นิ่งมาก
ทำไมผมเจออีกแล้ววะ
มีปัญหาเดียวคือตอนที่มันตายไปเลยอะ
อ๋อ ตอนนี้หูมันดับไปเหรอ
<laughs>
เออทำไมผมก็เจอวะผม
แต่การแบบสัญญาณหลุดๆติดๆดาวๆผมไม่มีเลยนะ
เหรอ ผมเจอที่ผมเหตุการณ์เดียวกับตอนที่airdots S เลยอะ
ครับ
นั่งดู YouTube อยู่ในห้องนอนอยู่ดีก็เอ้ยนั่งฟังเพลงอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเทปยืดอ่ะเอออยู่ดีเสียงมันค่อยๆช้าลงช้าลงแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้นั้นเป็นหูที่เจ๊งไง
ครับ
หูก่อนที่จะส่งให้คุณรีวิวแล้วคุณบอกมันเจ๊งคาหูเนี่ย
ใช่
อาจจะเป็นไปได้ที่อันนั้นมันอาจจะตก QC มาอันหนึ่งอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้อ่ะแต่ผมเคยเจอ
แต่ตัวนี้นี่คือสำหรับผมนะใช้กับ Android นี่แบบสัญญาณนิ่งมาก
อืม ครับ
เรื่องแบตเตอรี่มั่งตัวนี้ Full Charge เนี่ย Android ผมไป test มาคือได้4ชั่วโมง53นาที
หูเยอะมากนะ
เยอะนะเกือบ5ชั่วโมงเนี่ย
สเปคบอก4ชั่วโมงของผม test ได้4ชั่วโมง27นาทีก็4ชั่วโมงครึ่ง
iOS นะฮะ
ใช่ iOS
ครับผมประมาณนั้นนี่คือตัว Redmi AirDots 2 รายละเอียดสำหรับใครที่อยากรู้ให้เราเปรียบเทียบระหว่างตัว 1 ตัว S กับตัว 2 เนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ไปก่อน
ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
กิ๊กครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ